เบิ่งเด้อพี่น้องบรรยากาศหมู่บ้านพิบูล เบิ่งบรรยากาศ เมื่อกี้เห็นนกค้างคาวบินมาไปทางใดแล้วล่ะ ยามมื้อแลงเด้อพี่น้องยามมื้อแลงหมู่บ้านพิบูลวัฒนา หลังกระทรวงการคลังยามมื้อแลง เดินมาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง เออนี่ๆๆมาแล้วพี่น้องนกค้างคาวมาแล้วมาแล้ว นั่นน่ะบินไปแล้ว โอ้นกค้างคาวมาแล้วมาแล้ว โอ้นกค้างคาวพี่น้อง ค้างคาวมาสองตัว นกค้างคาว <coughs> ไปไสแล้วล่ะบินไปไสแล้ว เมื่อกี้ค้างคาวมาสองตัวพี่น้อง บินไปแล้ว สงสัยเขาสิมานอนนี่ล่ะท่า <coughs> บินไปไสแล้วน้อนี่เนาะ บ่เห็นแล้ว บ่เห็นแล้วพี่น้อง บ่เห็นแล้ว จอบเบิ่งค้างคาว ค้างคาวมาสิถ่ายให้พี่น้องเราเบิ่งซั้นเดะ บินไปทางไหนแล้วน้อเนาะ โอ้บินไปทางไหนแล้วเนาะนี่เนาะ <coughs> บ่เห็นแล้วพี่น้องเอ้ย บ่เห็นแล้ว <coughs> บ่เห็นแล้วไปทางไหนแล้วบุ ไม่เห็นเลย บรรยากาศ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งยามมื้อแลงพี่น้อง อันทางพู้นห้องอาหารเด้อทาง เมืองฟ้า ฟ้าแหล่ๆพี่น้อง เบิ่งดอกไม้งามงาม ดอกไม้กำลังขึ้นมาเต็มเลย นี่ขนาดรดน้ำอยู่คุมื้อยังเหี่ยวอยู่เดะพี่น้องดอกไม้ ดอกไม้ยังเหี่ยวอยู่ขนาดรดน้ำอยู่คุมื้อเด้อ นก บรรยากาศ บรรยากาศยามแลง <coughs> นี่ต้นดอกเข็ม ถ่ายให้เบิ่งต้นดอกเข็ม เบิ่งดอกเข็มกำลังงาม กำลังมีดอกหลายหลาย เบิ่งพี่น้อง ดอกเข็มกำลังขึ้นช่อเต็มเลย อากาศเย็นเย็นพี่น้องนะ ลมพัดวือๆ เลย เบิ่งนก เบิ่งนกไปบินอยู่บ้านคฤหาสน์ เบิ่งทางพี่น้อง นก เมื่อกี้เห็นค้างคาวบินไปบินมา บ่มาอีกเลยบัดนี้ ว่าสิให้พี่น้องเฮาเบิ่งค้างคาวจักหน่อย บ่เห็นค้างคาวเลยพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้ว นั่นน่ะรถมา โอ้ นั่นๆ นกบินมาแล้ว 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 งามงามดอกอันนี้ โอ้ พุ้นนกบินไปแล้วพี่น้อง บินไปแล้ว เบิ่ง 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 ป้าเดือนให้เบิ่งนกน้อย จับอยู่เทิงหลังคาพุ้นพี่น้อง โอ้ย นกตัวหนึ่งจับอยู่เทิงหลังคา บินไปแล้ว บินไปหาหมู่แล้ว นี่ๆ บินมา จับอยู่เทิงอันสายไฟเหรอ สองตัว ตัวหนึ่งจับอยู่เสา ตัวหนึ่งจับอยู่สายไฟ นก พี่น้อง นกบิน มื้อนี้บ่เห็นฮอดแสงอีเกิ่งเลย ไปทางไหนบุ <coughs> ป้าเดือนก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง เอาไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็ถ่ายบรรยากาศหมู่บ้านพิบูลมาให้เบิ่ง ทางพุ้นก็ห้องอาหาร สวัสดีค่ะ